นี่ครับเขาน้อยหลังหมู่บ้าน เดี๋ยวขึ้นไปหาหน่อไม้ครับ หน่อไม้ลวก บรรยากาศ ทุ่งนาครับ เขาหลังหมู่บ้าน นี่ครับหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ครับขี่มาหน่อยเดียวไม่ไกล มีเขาลูกน้อยครับเขาเป็น เนินเขา หน่อไม้ลวกเยอะ ขึ้นไปดูนะครับ อันนี้ พาขึ้นเขาครับ หาหน่อไม้ ไปแกงนะครับ เขาหลังหมู่บ้านครับเขาน้อย นะครับเจออันหนึ่งแล้ว นี่ครับ ไปครับ ขึ้นต่อข้างบนขึ้นไปนู่นครับ ไปหากัน นู่นครับขึ้น กอหน่อไม้ครับหน่อไม้ลวก ไม้ลวกนั่นแหละครับ หน่อเล็ก อยู่หลังหมู่บ้านเนี่ย แม่ยายบอกคนขึ้น ทุกวันจะมีกินไหม เดี๋ยวไปดูนะครับมันจะได้เท่าไหร่เอาไว้แค่ต้ม ต้มจิ้มน้ำพริกกิน ครับห้านอสิบนอพอแล้วไปครับ นู่นอยู่ทางโน้นอีกอ๋อครับ ไปครับเก็บกันครับ มีนอขนาดนี้ คนเก็บ กันไปเรื่อยครับนี่อันนี้จะบินแล้ว เอาอันนี้ก็เอาเอายอด เก็บครับ ไปต่อครับงาน ขึ้นมาพักเดี๋ยวครับ พอได้กินแล้ว เดี๋ยวกลับแล้วครับไม่ไหวยุงเยอะ ยุงเยอะมากเลย เดี๋ยวกลับกันครับ เดี๋ยวหาทางลงครับ เดี๋ยวหาทางลงกันดู ลงดีกว่า พอได้กินแล้ว ยุงเยอะมาก ฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืน ไปครับ นี่ครับเขา ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นี่ครับ เขาน้อยครับหลังหมู่บ้าน นี่ครับด้านนี้เป็นหมู่บ้านครับ นี่ครับเขาน้อย เขาหลังหมู่บ้านครับมีหน่อไม้ลวกให้ ได้กินกัน ตลอด หน้าฝนครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับบ้านแล้วครับมาดูผลงานครับ <laughs> โอ้ โอ้ย เราได้กินเยอะ นี่
ต้มต้ม
ต้ม
กินน้ำพริกกะปิ
ต้มหรือแกง
ต้ม ก็จะกินน้ำพริกกะปิไม่ใช่หรือ
ต้ม จิ้มน้ำพริก กะปิ ตอนเย็น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แก่ด้วยเหรอ
แก้แล้วละ
หน่อแค่นั้นยังมีแก่ โอ้ได้เต็มซึ้งอยู่
อืม ต้มเลยมาแล้ว
ว่าวันนี้มึงไปนอนกับยายนางนะกับกูนอนนี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม